มีโอกาสได้เข้าสู่ประตูวิวาห์นะคะ นี่ลอดซุ้มวิวาห์นะคะ คบกับใครช่วงนี้ก็มีโอกาสได้ลอดซุ้มประตูวิวาห์นะคะ ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่เข้ามาช่วงนี้นะคะเนาะดิฉันหมอดูฌานทิพย์ ร้อยเอ็ดนะคะ ดูดวงด้วยลายมือไพ่ยิปซีแล้วก็วันเดือนปีเกิด ค่าดูส่วนตัวสามร้อย ห้าร้อยบาท นัดดูดวงได้ที่ไลน์ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ คุณแม่เห็น เม้นหนูไหมคะ อืม แต่คำนี้คำนี้คุณแม่เห็นลูกคำว่าคุณแม่เห็นเม้นหนูไหมคะ ช่วงช่วงนี้เห็นลูก อาจจะเห็นเป็นบางช่วงเพราะบางช่วงคุณแม่ก้มดูไพ่ก็จะอ่านไม่ทันนะลูก อันไหนถามไม่ทัน น้องถามมาใหม่นะ ถ้าคุณแม่ไม่อ่านแสดงว่าคุณแม่ไม่เห็นนะ เพราะว่าคุณแม่จะพยายามตอบทุกเม้นนะคะ ลูกนะ ถ้าคุณแม่ตอบทันนะ เนาะ ถ้าคุณแม่ตอบทันหรือ บางเม้นที่ เสี่ยงต่อการผิดกฎหมาย ผิดกฎชุมชน คุณแม่ก็จะไม่อ่านนะคะ แม่จะผ่าคลอด แม่จะ